สวัสดีค่ะ พบกันกับนิ้งที่ช่อง Brownie Browning นะคะ วันนี้นิ้งก็จะพาไปทำไก่ชุบแป้งทอดค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็จะมีไก่ หนึ่งพัน กรัมค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว สามช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียม ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ซอสหอยนางรม สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ หนึ่งฟองค่ะ ทีนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ฟิล์มใสนะคะ ปิดแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ พอครบหนึ่งชั่วโมง นิ้งก็จะนำไก่มาทอดนะคะ โดยใช้ไฟกลางค่ะ ค่ะ ก่อนจะเอาไก่ลงทอดนะคะ ก็เอาไก่ไปชุบแป้งทอดก่อนค่ะ ใช้เวลาทอดประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ